สวัสดี ยามเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมา แนะนำวิธีการตรวจเช็ค UPS ของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปเจอ นะครับของที่ เก่านะครับของเก่า ซึ่ง อยากจะศึกษานะครับว่า สาเหตุที่ มันเสียหรือมันชำรุดนะครับ ผมก็เลยลองเอามานะครับตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันไปพร้อมๆกันนะครับ ตัว UPS ไว้ทำอะไรครับ ก็คือเป็นเครื่องสำรองไฟนะครับ เวลาที่ไฟดับนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยใช้เวลาไฟตกไฟดับเนี่ยป้องกันที่คอมพิวเตอร์จะเสียหายนะครับ ก็คือเป็นเครื่องสำรองไฟนะครับสำรองไฟ นะครับ ก็ พอเสียบปลั๊ก เปิดแล้วนะครับ มันไม่ติด นะครับ มันไม่ติด มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ นะส่วนตรงตรงนี้ก็จะเป็น ที่ต่อไปที่ คอมพิวเตอร์นะครับ หมายความว่าวิธีเครื่องนี้ก็คือวิธีการก็คือมาจากสำรองไฟเวลาที่ไฟดับปุ๊บมันก็จะถูกถูกตัวเนี้ยครับ ไปใช้ในยามที่ไฟดับทำให้งานนะครับ งานมันไม่หายนะครับ งานไม่หาย หรือป้องกันการเสียหายของคอมพิวเตอร์ วันนี้ผมเองผมช่างยนต์นะครับ ก็อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการแกะนะครับก็ เอ่อเราลองแกะดูข้างในว่ามันมีอะไรครับ ก็ ใช้ไขควงแบนนะครับ แกะฝาครอบ พลาสติก อันนี้ผมเห็นเขาเขียนว่าปี ห้าสามนะครับสองห้าห้าสามตอนนี้ปีหกสามก็ประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ เรามาดูว่ามันจะมันจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับสิบปีนะครับของสิบปี ไขควงแฉกถอด เอ่อข้อควรระวังนะครับแล้วเราต้องมีมัลติมิเตอร์นะครับ เนื่องจากว่า ไฟ เป็นไฟกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับ นะครับตอนนี้ฐานว่า UPS ตัวนี้น่าจะหลักการก็คือหมายความว่า เอ่อเป็นเก็บไฟไว้เป็นกระแสตรงก็คือไฟ ดี ซี แล้วก็แปลงเป็น เอ ซี กระแสสลับเป็นไฟบ้านให้กับอุปกรณ์ มาแกะดู เพราะฉะนั้นข้างในมันก็ต้องแน่นอนครับ คาดว่าต้องมีแบตเตอรี่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาพลิกดู นี่ครับ ใช่จริงๆด้วยครับ มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ นี่ครับ ก็ มาตรวจสอบกัน แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ นะครับ แบตเตอรี่นี่ถ้าเป็นรถยนต์นะครับมันมันก็น่าจะหมดอายุไปนานแล้วครับมาตั้งสิบปีที่แล้ว นะครับสิบปีที่แล้ว ที่การตรวจเช็คนะครับก็ มาดูแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่ผมคาดว่าคงไม่มีไฟแล้วแหละครับเพราะว่ามันนานแล้ว นะครับ หรืออาจจะเสื่อม ตั้งไปที่สิบสองโวลต์ห้า ห้าสิบนะครับเพราะเป็น มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก นี่ครับไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าไม่มีไฟแล้ว จากนั้นนะครับมาดูแผง วงจรซึ่งช่างยนต์เองไม่ค่อยมีความรู้ด้านอิเล็ก ด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวก็ต้องศึกษาสอบถามจาก ช่างอิเล็กทรอนิกส์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่บางตัวก็พอ คลำๆได้ นะครับ เพราะเราเรียน เราสอนในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์นะครับก็ อุปกรณ์บางตัวไดโอดทรานซิสเตอร์นะครับซีเนอร์ไดโอดพวกนี้บางตัวเราก็ก็เรียนแต่ถ้าอุปกรณ์เชิงลึกนะครับ นะ ไอ ซี อย่างเนี้ยครับต้อง ปรึกษาทางด้าน แผนกอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับ เพราะเฉพาะทางนะครับเฉพาะทาง เฉพาะทางแต่เรา เอามาศึกษาวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นก่อน อยากรู้นะครับ การอยากรู้มันก็เป็นการศึกษา มันเป็น ความท้าทายของผมนะครับความท้าทายของผม มาดูกันนะครับ อันนี้ แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นแผง นะครับแผงวงจร ซึ่ง หลักการนะครับ แปลง อ่าก็คือไฟ ไฟเสียบไฟบ้านนะครับ เอ ซี ไฟกระแสสลับสองร้อยสิบโวลต์เสร็จแล้วก็คือชาร์จ มาพักไว้ที่แบตเตอรี่ พอไฟดับนะครับ ถูกตัดนะไฟเส้นนี้ไม่มีไฟมาถูกตัด นะครับก็จะมีตัวเตือนอยู่ด้านหน้านี้ครับ ว่าตอนนี้ไฟดับนะคุณต้องใช้แบตเตอรี่นี่ครับ แปลงเป็นไฟแบตเตอรี่ในไฟกระแสตรงครับแปลงเป็นไฟกระแสสลับและป้อนไปที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เพื่อป้องกันการเสียหายนะครับ การก็คือเราป้อนไฟเข้านะครับแล้วเราก็เปิดสวิตช์ดูอันนี้ ไฟเสียบปลั๊กแล้วนะครับเสียบปลั๊กไฟบ้าน เปิดสวิตช์ดู นะครับ วัดเช็ค นะเราดูครับเช็คฟิวส์เช็คสวิตช์ดูว่าไฟมันมาที่แผงวงจรหรือไม่นะครับเราดูได้เบื้องเบื้องต้นนะครับในเชิงลึกเดี๋ยวเราต้องไปปรึกษาช่างอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ไม่มา ดึงปลั๊กออก หลักการง่ายๆของผมที่ผมทำนะครับผมคิดง่ายว่า ในวงจรนะครับในเชิงลึกของระบบอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับ ให้เราสันนิษฐานได้ว่า ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมเนี่ยครับให้เราคิดว่า ผมความคิดของผมก็คือ มันถ้าเราไล่วงจรไปนะครับอันนี้คือไฟ เอ ซี นะครับไฟ เอ ซี มาเข้ามาเข้าบอร์ดแล้วก็ผ่านไดโอดแล้วก็ผ่าน ไอ ซี ต่างๆนะครับ ผมคิดผมก็เลยคิดว่า ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันหรือระบบ safety ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ลูกคืออายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยผมให้เต็มที่คือสองปีถึงสามปีนะครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยมัน ไม่เก็บไฟหรือมันลัดวงจรข้างในจะมีแผ่นธาตุนะครับแผ่นธาตุบวกแผ่นธาตุลบอย่างที่เรียนช่างยนต์ได้ศึกษานะครับมี separator แผ่นกั้นมีแผ่นธาตุบวกแผ่นธาตุลบนะครับวางสับเรียงกันเรียงกันอยู่ในตัวแบตเตอรี่นะครับทีนี้พอใช้ไปนานๆเนี่ย แน่นอนครับมันต้องมีการเสื่อมสภาพมันต้องมีการเสียนะครับแผ่นธาตุบวกแผ่นธาตุลบหรือแม้กระทั่ง สะพานไฟข้างในอาจจะมีการเสื่อมเสีย นะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ลูกนี้ นะครับ คิดว่า ใช้งานการไม่ได้แล้วนะครับใช้งานไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไป ตรวจเช็คนะครับโดยใช้เครื่อง ซี ซี เอ เอ่อเครื่องเครื่องวิเคราะห์แบตเตอรี่อีกทีหนึ่ง นะครับ ผมก็มาเห็นว่าตรงนี้ครับได้มาดูว่าสิบสองโวลต์นะครับ เจ็ดจุดสอง แอมป์ นะครับ เจ็ดจุดสอง แอมป์แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็นสตาร์ทมือมันสิบสองโวลต์แต่มันเป็นห้าแอมป์ผมก็เลยสันนิษฐานได้ว่าเดี๋ยวจะเอาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์มาทดสอบหรือมาทดลองดูว่า ไอ้ที่เราสันนิษฐานว่า ถ้าเราเอาแบตเตอรี่ที่มันไม่เสียมาลองเปิดวงจรดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองดูครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ถอดออกมาจากมอเตอร์ไซค์รถนะครับ นะ สิบสองโวลต์ห้าแอมป์เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูนะครับ ผมได้ต่อไว้นะครับ บวก คือสีชมพูนะครับ เอาไปแทนที่แบตลูกนี้เลยนะครับแทนที่ดู วางข้างนอกก่อนก็ได้นะครับ ผมก็เลยต่อ ดูขั้วบวกขั้วลบให้ถูกนะครับ ตรงนี้มันเป็นแผงด้วยว่ามันเป็นแผงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับระวัง ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหล็กมันจะช็อตนะครับแผงตัวนี้นะครับเห็นไหมครับแผงอย่าพยายามจับหน้าปรินปรินเตอร์เออปริน หรือบอร์ด นะครับ ขั้วต่อไปก็คือขั้วลบนะครับอย่าให้มันแตะกันนะครับขั้วลบ อ้าว เสียงมานะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่โหมด เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ แสดงว่าพอเราเอา แบตเตอรี่เข้าไปเปิดวงจรนะครับมันเหมือนว่าจะใช้งานได้เดี๋ยว เราต้องเอา ทดสอบดูครับใช้มัลติมิเตอร์วัดดู วาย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  ระวังนะครับไฟ เอ ซี กระแสสลับมันช็อตคน เอา ตั้งมาเลยครับ ทีนี้เราทีนี้เราจะมาทดสอบนะครับ ว่าที่ผมสันนิษฐานไว้ว่า แบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพเราเอาแบตมอไซค์ห้าแอมป์นะครับจากของเดิมเจ็ดแอมป์เราลองมา test ดูว่า มันจะเป็นตามที่เราสันนิษฐานไหมครับ อันดับแรกก็ ดูดีๆครับ เสียบปลั๊กไฟ เสียบ ถ้าลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ เห็นไหมครับขึ้น เอ ซี Mode แสดงว่าตอนนี้ครับระบบชาร์จนี่ปกติ นะครับ เอ ซี Mode ปกติ Fault ก็คือ บกพร่องนะครับ แบตเตอรี่โหมดก็คือแสดงว่าใช้แบตใช้ใช้แบตเตอรี่นะครับก็คือ โหมดที่ไฟดับง่ายๆไฟดับแบบบ้านๆเลยนะครับ ทีนี้ เราก็มาวัดไฟดูนะครับ อันนี้คือไฟไม่ดับนะครับโหมดปกติเลย นะครับ เอ ซี ระวังนะครับไฟดูดได้ นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ทีนี้ผมจะลองไฟดับดูนะครับผมดึงปลั๊กออก เห็นไหมครับ แสดงว่าไฟมันก็ยังมานะครับ แต่มันมาร้อย ร้อยห้าสิบห้าโวลต์ นะครับร้อยห้าสิบห้าโวลต์ นี่ครับ นั่นก็หมายความว่า UPS ตัวนี้ยังใช้งานได้นะครับไม่ได้เสีย ตามที่เราสันนิษฐานได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองเทสดู นะครับสุดท้าย ผมดับไฟนะครับ นี่ครับผมจะเอาไฟ แสงสว่างที่อยู่บน เพดานนะครับเดี๋ยวผมเสียบเข้า เห็นไหมครับ ถอดออก เสียบ ถอดออก เสียบ ใช้งานได้ปกติครับเห็นไหมครับอันนี้เป็น เทคนิคนะครับหรือ ที่เรา สันนิษฐานนะครับว่า UPS สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ยังใช้ได้เพียงแค่ ไปหาดูแบตเตอรี่ครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ก็ไม่เสมอไปนะครับท่านก็ลองไปเช็คดูครับ นะท่านก็ลองไปเช็คดูจริงๆแล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ ทำมาดีมากนะครับทำมาดีมากเท่าที่ดูจากแผงวงจรแล้วนะครับ ท่านก็เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ปกติ นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ